เมื่อถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย ในการไปศาลนัดแรกนั้น หรือนัดต่อๆไปมีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้าง โอ้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจทำให้ฝนเนี่ยอัดคลิปไปเยอะแล้วนะคะจนกระทั่ง ถูกฟ้องล้ม ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด รวมไปถึงในชั้นล้มละลาย ปลดล้มละลาย ยกเลิกล้มละลาย เจอคำถามนี้คำถามแรกก็รู้สึกก็เลยมีความรู้สึกว่าเออใช่เพราะไม่เคยพูดประเด็นนี้ ดังนั้นในคลิปนี้จะมาขยายความเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในกรณีที่เป็นคดีล้มละลายนะคะอ่ะแบ่งเป็นสองฝ่ายก่อนหนึ่งก็คือฝ่ายโจทก์กับอันที่สองก็คือฝ่ายจำเลย ในกรณีของโจทก์ถ้ายื่นฟ้องอ่ะจำเลยเป็นคดีล้มละลายต่อศาลล้มละลายกลางนะคะ ในการยื่นฟ้องนั้นโจทก์ต้องเสียค่าใช้จ่ายสองอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือค่าธรรมเนียมศาล เป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาท ซึ่ง ไม่คำนึงทุนทรัพย์นะคะว่าจะฟ้องหนึ่งล้านหรือหนึ่งแสนล้านก็ตาม ค่าธรรมเนียมศาลเหมาๆเลยค่ะห้าร้อยบาท ซึ่งจะแตกต่างจากคดีแพ่งนะคะ คดีแพ่งคิดคำนวณตามทุนทรัพย์ดูในรายละเอียด แต่ว่าประเด็นหลักก็คือวันนี้จะคุยเรื่องล้มละลาย สรุปความในเรื่องของล้มละลาย ห้าร้อยบาทค่าธรรมเนียมศาล กับส่วนที่สองที่โจทก์จะต้องจ่ายก็คือเงินประกันค่าใช้จ่าย จำนวน ห้าพัน บาท ซึ่งเงินทั้งสองส่วนนี้ก็คืออ่ะจ่ายในวันที่ฟ้องนะคะ เงิน ห้าพัน บาทเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายในการส่งหมายส่งเอกสาร หรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นณตั้งแต่วันที่คุณฟ้อง กระทั่งกระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้นเสร็จสิ้นเด็ดขาด คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเงินนั้นน่ะใช้ไม่หมดจะทำยังไง ถ้ากรณีที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ก็จะบอกว่าอ่ะเงินเนี้ยก็โอนไปให้ทางเจ้าความพิทักษ์ทรัพย์เป็นค่าใช้จ่ายในคดีในการดำเนินการต่อ แต่ถ้ายกฟ้องก็คือจะสั่งคืนให้กับโจทก์นะคะ เงินประกันค่าใช้จ่ายที่เหลือ อันนี้ฝั่งโจทก์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาฝั่งจำเลย ถ้าถูกฟ้องเป็นจำเลย ในวันที่ไปศาลนัดแรกหรือนัดอื่นๆนั้นมีค่าใช้จ่ายหรือไม่ ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระให้กับศาลคำตอบนะคะ ไม่ว่าทุนทรัพย์เท่าไหร่ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่คุณต้องชำระให้กับศาล แต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่คุณต้องใช้ในการดำเนินคดี เช่น อาจจะว่าจ้างทนายความ อันนี้ ก็แล้วแต่ที่คุณจะตกลงกับทางทนายความนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายที่ศาลไม่มี และอีกประเด็นหนึ่งอยากจะเพิ่มเติมก็คือ โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่หลายๆท่านนะคะ จาก YouTube ก็มาปรึกษาฝนว่าต้องการที่จะเจรจาหนี้พูดคุยอยากจะจ้างฝนได้ไหมคำตอบก็คือฝนก็ยินดีนะคะ เพราะว่าอาชีพฝนก็คือทนายความ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฝนก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณลองไปคุยกับทางโจทก์ก่อนไหม เพราะถ้าคุณกันคุยกันได้เนี่ยคุณไม่ต้องเสียค่าทนายความไม่ต้องอะไรเลยนะอ่าซึ่งก็มีหลายๆเคสที่ฝนก็ให้คำปรึกษาว่าอ่ะลองลองไปคุยแบบนี้ดีไหมอะไรยังไง แต่ถ้าจ้างฝนก็เป็นเรื่องของการว่าจ้างอีกแบบนึงแต่คำเตือนของฝนนะคะถ้าสมมุติแม้ว่าคุณคุยกันได้แล้วมีการชำระหนี้แล้วมีการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วคุณอย่าชะล่าใจนะคะ ในวันที่เป็นวันนัดศาลน่ะขอให้คุณไปศาลเพื่อที่จะได้แน่ชัดว่าสัญญาที่คุณเซ็นเงินที่คุณจ่ายนั้นเนี่ยได้มีการนำเสนอเข้าสู่คดีแล้วทำให้คดีนั้นเสร็จสิ้นด้วยการที่โจทก์ถอนฟ้องไปแล้วเพราะมีการตกหล่นนะคะบางครั้งก็คือคุณทำสัญญาแน่นอนว่าในการทำสัญญาเนี่ยธนาคารถ้าเป็นสถาบันการเงินนะคะก็คือในการทำสัญญาจะทำกับทางธนาคารหรือตัวแทนของธนาคารแต่การว่าความนั้นเป็นการดำเนินคดีของทนายความบางครั้งคุณทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้และชำระหนี้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอาจจะเกิดการตกหล่นประสานงานในการส่งมอบให้กับทนายความหรือว่าลืมแจ้งหรือว่าแจ้งแล้วแต่ว่าไม่ได้ตรวจดูข้อมูลในทางอีเมลอันนี้จะส่งผลให้ถ้าทนายความเขาไม่ทราบว่าเรื่องนี้คุยกันได้และคุณไม่สื่อสารไม่แจ้งไปยังทนายความก็มีโอกาสสูงมากที่จะมีการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีไปต่อโดยที่ไม่รู้ว่าคุณเคลียร์หนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่แบบดอกจันตัวแดงๆเลยนะคะต่อให้คุณจ่ายอะไรจบเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยในวันนัดขอให้คุณไปศาลเถอะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าถูกพิทักษ์ทรัพย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวโจทก์เท่านั้นนะคะที่เกี่ยวพันยังมีเจ้าหนี้อื่นๆที่ต้องผูกพันตามกฎหมายในการที่จะต้องใช้สิทธิ์ในการยื่นคำขอรับชำระหนี้มันจะพัวพันกันไปหมดแต่ถ้าคุณไม่ว่างจริงๆคุณมอบอำนาจให้ใครก็ได้ค่ะที่ที่ว่างอ่ะเข้ามาดูในวันนัดว่ามีการถอนฟ้องเรียบร้อยแล้วนะหรือถ้ามีการตกหล่นก็ขอให้คุณเนี่ยอย่างน้อยได้ถือเอกสารสัญญาปรับโครงสร้างหนี้หลักฐานการเซ็นหรือหลักฐานการชำระเข้ามาในสำนวนศาลด้วยเพื่อที่จะให้เงินที่ชำระไปแล้วนั้นเนี่ยได้ผลตามที่คุณต้องการจริงๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ที่อยากจะฝากไว้เพื่อให้การเคลียร์ทุกอย่างนั้นมันจบจริงๆไม่ใช่เพียงแค่ว่าอ้าวจบแค่ประเด็นเดียวแต่ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นตามมานั้นเป็นปัญหาที่ที่หนักกว่าในครั้งแรกนะคะเอาละวันนี้ถ้าจะสรุปความในการตอบคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าถ้ากรณีคุณเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยเป็นคดีล้มละลายไม่ว่าทุนทรัพย์เท่าไหร่ก็แล้วแต่ในวันฟ้องคุณต้องชำระค่าธรรมเนียมศาลห้าร้อยบาทบวกเงินประกันค่าใช้จ่าย ห้าพัน บาทเป็นเสร็จรวม ห้าพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณเป็นจำเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆที่ต้องชำระให้ที่ศาลล้มละลายกลางแต่ถ้าคุณไปว่าจ้างทนายความอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่ที่เกิดขึ้นที่ศาลล้มละลายกลางนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ที่ถามมานะคะซึ่งขออภัยด้วยฝนก็จำไม่ได้เพราะว่าได้รับมาแล้วในระยะหนึ่งแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากแล้วก็เลยอยากที่จะแชร์ในช่วงนี้ขออภัยนะคะไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเพราะว่า ถ้าหลายท่านก็อาจจะทราบว่าฝนก็เดินทางไปต่างประเทศพอกลับมาก็คือต้องเคลียร์งานยาวๆเลยแต่อย่างไรเสียตอนนี้ก็ทุกอย่างเริ่มลงตัวดังนั้นคลิปก็จะมีอย่างต่อเนื่องสัปดาห์ละประมาณสักสองคลิปนะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แก่กันแล้วก็มีคอมเมนต์มาก็ขอบคุณนะคะถ้าอยากพูดคุยกับฝนก็สามารถแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปได้เลยคนที่ตอบคำถามจะเป็นฝนเองบางท่านนะคะก็ส่งข้อความมาเป็นกำลังใจก็ขอบคุณมากบางท่านบอกว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าชอบฟังที่ฝนพูดว่าเป็นคลิปสั้นๆที่เข้าไปในเนื้อหาประเด็นและอยากที่สนับสนุนให้ฝนทำคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์ต่อไปอันนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆแล้วก็ถ้าอยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับฝนก็สามารถที่จะซื้อหนังสือของฝนได้นะคะฝนเขียนหนังสือแนวภาคปฏิบัติจริงแล้วก็หนังสือไม่มีขายที่ไหนพิมพ์เองขายเองไม่ต้องห่วงนะคะก็ยังมีให้สั่งกันทุกเล่มสามารถอุดหนุนกันได้ หนังสือในส่วนของกฎหมายเล่มละสองร้อยบาทนะคะปัจจุบันก็เขียนถึงเล่มที่สี่แล้วเล่มที่ห้าอยู่ระหว่างกระบวนการตรวจสอบปลายปีนี้ก็อาจจะมีรูปเล่มที่จะให้สั่งจองกันส่วนอีกเล่มนึงเป็นหนังสือเกี่ยวกับ mindset เขียนกับลูกนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องคล้ายๆไดอารี่แม่ลูกซึ่งฝนแนะนำมากเลยถ้าใครมีลูกหรือถ้าไม่มีลูกก็เป็นการเขียนระหว่างกันก็ได้ แล้วก็หลายท่านบอกว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเอ๊ะจะทำยังไงได้อันนี้จากใจของของคนเขียนนะคะแล้วก็ลงทุนไปเยอะแล้วดังนั้นเมื่อมีคำถามนี้ฝนเองก็ใช้เวลาคิดไม่นานเลยค่ะไม่ชอบอ่านหนังสือไม่เป็นไรค่ะซื้อไปแล้วก็เป็นที่ระลึกก็ได้แล้วก็ถ้าใครอยากได้ลายเซ็นอะไรก็สามารถแจ้งนะคะบริการหลังการขายดีมากเดี๋ยวจะเซ็นกำกับไปให้นะคะหนังสือของฝนไม่ชอบอ่านก็สามารถซื้อได้ซื้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันหรือว่าซื้อเป็นของขวัญของฝากสำหรับปีใหม่ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งหนังสือทุกเล่มนะคะกี่เล่มก็ได้ค่าส่งห้าสิบบาทต่อหนึ่งที่อยู่จะซื้อฝากเพื่อนหรือซื้อให้กับตัวเองยังไงก็สามารถที่จะแอดไลน์เพื่อที่จะสั่งซื้อได้ค่ะฝากกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ